เทพยุทธสองโลกตอนที่ 53ไม่ได้โปรดอย่าฆ่าข้าเลยนะ น้องฟานขอบคุณเจ้ามาก หากในวันนี้ไม่มีเจ้าพวกเราคงตกอยู่ในอันตราย ใช่แล้ว พวกเขาน่ะมาจากสำนักเจียง พวกเขาคิดจะทำอะไรกัน พวกเราทุกคนล้วนมาจากนิกายเดียวกัน เป็นเรื่องปกติที่พวกเราต้องช่วยเหลือกัน ข้าก็มีอะไรอยากจะถามท่านเหมือนกันนะศิษย์พี่หญิง ท่านรู้ไหมว่าทางที่จะเข้าไปยังชั้น 8 นั้นอยู่ที่ไหน ชั้น 8 อย่างนั้นเหรอ ศิษย์น้องไปข้าได้ยินมาว่าที่นั่นน่ะอาจจะมีพวกหัวหน้าสัตว์อสูรที่อยู่ในระดับเหนือธรรมชาติปรากฏตัวขึ้นที่ชั้น 8 หากจะลงไปแล้วก็มันจะอันตรายมากเลยนะ ขอบคุณที่เป็นห่วงข้าศิษย์พี่หญิงข้าก็จะไปอยู่ดี ถ้าแบบนั้นข้าก็จะไม่ห้ามเจ้า เมื่อเจ้าออกจากป่านี้ไปเจ้าจะเห็นแม่น้ำเดินเลียบแม่น้ำไปประมาณ 30-40 ลี้แล้วเจ้าจะเห็นทางเข้าตรงนั้น เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณต่อศิษย์พี่หญิงนี่คือเขาของยักษ์ชาข้าจะมอบให้เป็นของขวัญในโอกาสที่ท่านอุตส่าห์บอกข้า ขอบใจเจ้ามาก นอกจากนี้ยังมีนมสัตว์วิญญาณซึ่งสามารถฟื้นฟูความแข็งแกร่งทางกายภาพของทุกคนได้ นี่มันนมสัตว์วิญญาณเป็นโอสถวิเศษสำหรับฟื้นฟูพลังและเลือดนี่นา มันมีมูลค่าอย่างน้อย 700-800 ศิลาวิญญาณเชียวนะ ถ้าอย่างนั้นโชคดี ศิษย์น้องค่อยๆเดินล่ะ แล้วอย่าลืมติดต่อกลับมาหาเราล่ะหากว่าเจ้ามีเวลาในอนาคต อี้ฟานนี่เป็นคนซื่อสัตย์และใจกว้างจริงๆ แถมเขายังหล่ออีกด้วย ใช่แล้วเขาหล่อมาก ให้ตายเถอะข้าเจอเจ้าเด็กนั่นอีกแล้วไปอี้ฟานนี่ช่างโชคดีจริงๆ นอกจากนี้เขายังมีนมสัตว์วิญญาณอีกด้วยซ้ำหวังเต๋งและเกายาง ข้ารู้แล้วว่าท่าเนี่ยไม่ควรฝากความหวังไว้กับพวกท่านจริงๆ เหล่าศิษย์พี่ช่างไร้ประโยชน์จริงๆ หวังเหม็ง เหม็งเอ๋อทำไมเจ้ามาที่นี่ล่ะ หวังเต๋งทำไมเจ้าไม่ยอมบอกข้าล่ะ ว่าเจ้ามีน้องสาวที่งดงามเยี่ยงนี้ ว่ายังไงล่ะสนใจไหมน้องสาว อ่ะสาวน้อยได้โปรดยกโทษให้กับข้าด้วย เจ้าหมาตัวผู้หาเข้าใกล้หญิงคนนี้อีกก้าวข้าจะสับหัวเจ้าแน่ ข้าจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว เหม็งเอ๋อเจ้าไม่ได้อยู่ในสิทธิภายในอย่างนั้นหรอ ข้าออกจากความสันโดษและตอนนี้ข้าอยู่ในขั้นปลายของขั้นตำหนักสีม่วงแล้ว และตอนนี้ข้าก็อยู่ที่ชั้นที่ 9 ของหลุมปีศาจพร้อมกับผู้อาวุโสเพื่อฝึกฝน ไม่ใช่ว่าท่านสัญญากับข้าว่าจะสอนบทเรียนให้ไปอี้ฟาน แต่ไม่กล้าแม้แต่จะเดินก้าวไปข้างหน้าเมื่อเห็นเขาด้วยซ้ำเหม็งเอ๋อฟังข้าก่อน ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเราแม้ว่าเราจะพบกับไปอี้ฟาน เราก็ไม่สามารถที่จะสังหารเขาได้ที่นี่ เจ้าไม่รู้สินะว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน ใครบอกว่าพวกท่านจะต้องเป็นคนฆ่าไปอี้ฟานล่ะ ข้ามีแผนข้าสัญญาเลยว่าข้าจะทำให้เขาตายให้ได้ และเขาจะต้องตายโดยไร้ซึ่งสถานที่ฝังศพ ยาวไปใจกลางทะเลสาบไกลๆน่าจะเป็นทางเข้าชั้นที่ 8 หรือเปล่านะฮะทำไมถึงมีคนเดือดร้อนขอความช่วยเหลืออีกล่ะ ช่างมันเถอะการช่วยชีวิตผู้คนน่ะสำคัญกว่า ใครก็ได้ช่วยด้วย เอ๊ะทำไมนางถึงอยู่ที่นี่ ถอยไปนะ หลีกไปให้พ้น ซูจุนและคนอื่นๆไม่ได้ฝึกอยู่บนชั้นที่ 6หรอกหรอ เอ๊ะข้ารอดอย่างนั้นเหรอซูจุนพระพี่ป่ายเป็นท่านนี่เองข้าก็มีอะไรอยากจะถามเจ้าเอาเหวยซินอยู่แล้วคนอื่นๆทำไมพวกเขาไม่อยู่กับเจ้าล่ะพี่ไปไปช่วยคนอื่นๆเร็วเข้าเราโดนผู้นำยักษ์ชานั้นกำลังไล่ล่าเราอยู่พี่สางเทียนและพี่สินอยู่น่ะต่างตายทั้งคู่ตอนนี้น่ะเอาเหวยน่ะติดอยู่ในถ้ำพี่ไปรีบไปช่วยพวกเขาเร็วจางเถียและสินอยู่ตายแล้วอย่างนั้นเหรอแล้วเจ้าขึ้นมาที่ชั้น7ได้ยังไงกันชั้น7นี่ชั้น7เหรอเนี่ยหลิวเหวยอยู่ที่ไหนพาเข้าไปที่นั่นเร็วเข้าพี่ไปตรงนั้นแหละเขาติดอยู่ในถ้ำนั่น
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
ดูก็รู้นะครับว่าน่าจะโดนล่อซื้อแน่นอนนะครับแต่เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีในอาทิตย์หน้านะครับเอ๊ะอาทิตย์หน้าไม่ได้สิอาทิตย์หน้าวันอังคารผมไม่อยู่นะครับอย่างที่บอกไปนะครับผมไปไต้หวันละก็กลับมาอีกทีนู่นวันพฤหัสวันศุกร์เลยก็คงมาไล่ทำอีกทีนะครับออกเป็นวันไหนอีกทีก็คง เลทนิดนึงนะครับแต่มาแน่นอนยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีครับสวัสดีครับ